ตอนแรกเลยอ่ะเขาบอกว่ารถชนเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เป็นมากเป็นน้อยแต่พอไปถึงโรงพยาบาลนะคะคือแบบ ร้องไห้ไม่ออกอะคือร้องไห้แบบ น้ำตาก็ไม่ไหลเสียงก็ไม่ออกคือเขาพันเป็นสีขาวเลยแบบพันทั้งตัว แล้วก็เหมือนลูกตายแล้ว แล้วก็หมอถามว่าจะเอาอะไรของลูกไว้ไหม เราก็บอกไม่เอาอะไรขอชีวิตลูกไว้อย่างเดียว แต่ลูกไม่ลืมตามาพูดแล้วค่ะตอนนั้นก็ยังไงก็ขอให้ลูกรอดอย่างเดียวค่ะตอนนั้นคือรอดมาสภาพไหนก็ได้ขอให้รอด เขานอนเหลือตัวนิดเดียวค่ะคือขาก็ไม่มีผมก็ไม่มีแล้วก็นอนคือแบบ ถ้าบอกกันจริงก็คือต้องแอบร้องไห้ค่ะ เพราะแบบ โทรทางลูกเหลือแค่นี้เองเหรออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วที่เขาฟื้นมาแม่จ๋าขาหนูหายไปไหนอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆบอก
แล้วแม่บอกว่า
น้ำตาร่วงนะคะตอบลูกแบบยากมาก เขาบอกว่า ครึ่งชีวิตที่เหลือเนี่ยขอให้แม่ได้ไหม ก็คือเหลือครึ่งนึงก็ขอให้อยู่กับแม่ ก็บอกกับเขาค่ะ
ชั่วชีวิตของคนหนึ่งคนจะต้องทุกข์ทนร้อนราวเท่าใด กว่าจะฝ่ามาเหลือลมหายใจ กว่าจะฝันว่าใครจะรักเรา เมื่อภายนอกอาจจะมองอาจจะเห็นคล้ายฉันเป็นเหมือนคนทั่วไป ในความจริงมีความไม่จริงในร่างกายตั้งแต่เกิดเหตุร้ายบนสี่แยกวันนั้น เกศาสลวยมือขาบอบบางสูญสลายสูญสิ้นผิวพรรณผ่องแผ้วที่เคยมี เหลือเพียงคำแม่ที่ยึดเหนี่ยวชีวิตครึ่งชีวิตที่เหลือที่มี สู้เพื่อแม่ได้ไหม
ครึ่งชีวิตที่เหลือเนี่ยขอให้แม่ได้ไหมก็คือเหลือครึ่งนึงก็ขอให้อยู่กับแม่ ก็บอกกับเขาค่ะ
ฉันเคยประคองชีวิตจากความตาย สู้ด้วยใจในร่างกายที่ไม่พร้อม ฉันก้าวข้ามกำแพงแห่งความกลัวเพื่อมากล้าท้าความจริงที่รุมล้อมฉันคือส้มอ่อนชีรา อุทาชะตาว่าฉันจะไม่ยอมชีวิตยังมีรสหวานให้ดมดอมรอวันลิ้มรสส้มรสชื่นตื่นจากฝัน ฉันเคยประคองชีวิตจากความตายสู้ด้วยใจในร่างกายที่ไม่พร้อม ฉันก้าวข้ามกำแพงแห่งความกลัวเพื่อมากล้าท้าความจริงที่รุมล้อม ฉันคือส้มอ่อนชีรา อุทาชะตาว่าฉันจะไม่ยอมชีวิตยังมีรสหวานให้ดมดอมรอวันลิ้มรสส้มรสชื่นตื่นจากฝัน ตื่นจากฝันร้าย ด้วยหัวใจขอบคุณ ตื่นจากฝันร้าย ด้วยหัวใจขอบคุณ
เขาเจ็บปวดแต่คราวนี้ไปร้องเพราะเขามีความสุข
ตอนนี้ให้ร้องไห้นะแต่ว่าเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จไม่ให้ร้องแล้วนะ
ร้องเขามีความสุข
ตอนนี้เขาร้องไห้เขากลัวป้าหรือเปล่า
ทุกกำลังใจ ทุกคำขอจากปากของแม่ และฉันขอขอบคุณ หัวใจชายอีกหนึ่งคน
อย่าเพิ่งหันมานะ ห้ามหันมานะ
ชายคนนั้นเขาชื่อชานนท์ อูซับ ยอมรับความเป็นอ่อนทีรา เขาพิสูจน์ความรักคือความงดงาม รักด้วยใจก้าวข้ามเรื่องกายา คือคู่รักชานนท์อ่อนทีราช่างน่าอิจฉาเขาสองคนนั้น คือคู่รักชานนท์อ่อนทีราช่างน่าอิจฉาคือคำรำพึง ในหัวใจ จัน
ชีวิตของส้มอรธีราก็ได้ผ่านพบความสุขสันต์และได้ลิ้มรสความงดงามและหอมหวนของชีวิต หลังจากเมื่อเธอได้ผ่านเมฆหมอกที่เลวร้าย ชีวิตของเธอก็คล้ายเฉกชม้ายคล้ายเช่นในละครที่จบลงอย่างมีความสุข
ก็คือมีอะไรก็ให้เขาแบบดูแลกันไป คือถึงจะมีทะเลาะกันโกรธกันอะไรก็คืออย่างนั้นเป็นธรรมดาแม่ไม่ว่าแต่อย่าทิ้งกัน ให้ดูแลกันไปตลอด
หนูลงก่อน
พี่นิ่มไปรถตู้
เสร็จแล้วหนูจะโทรหาพี่นิ่มในไลฟ์เลยนะ สวัสดีค่ะ
สวยมาก
นี่มาดู
ยังนั่งคุยกันมาเลยแล้วว่าแบบทำไมอีจันเขาดีกับเราจัง เขาดีกับเราเกินไปอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้อง
เขาแบบเหมือนเต็มที่กับเราเกินไป
เออน้ำตาจะไหลแล้วนะ เอ้ยแต่ละลองได้เลย
ดีใจอ่ะ
ขอบคุณที่มาเจอวันนี้ ความรักของคุณสองคนมันน่ารักมากเลย แล้วมันทำให้เราแบบว่า มันเป็นพลังงานที่ดีให้กับคนอื่นด้วย ขอบคุณแทนคนอื่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ สบายๆ เราจะอยู่ด้วยกันแบบ มีความสุขด้วยกัน เพราะว่าวันนี้เราแบบ เป็นวันที่อยากจะให้ทั้งคู่มีความสุขนะคะ ป้าฉัน นี่คือชุดนอนปกติออกรายการมาด้วยกันนี่ก็ไม่เคยแต่ง เราก็ต้องให้
เอาอะไรอ่ะ ก็เป็นนักร้องนำอีกคนนึงนะเก่งนักร้องนำ
ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้คุยกัน นะคะกลับมา
เขาบอกว่าชอบตา
ใคร
เจมส์เขาบอกว่าน้องส้มเป็นคนตาสวยมากจะเสียงอย่างนี้ด้วยนะ
อยากเห็นคลิปพี่หนึ่งป่ะ คือดูในนี้จริงๆก็คือแผลเขาแบบว่าเขา
แล้วเขาก็
นี่ตอนยังไม่
วันนี้อาจจะเป็นแค่ 24 ชั่วโมง
คือวันนี้ เราตั้งใจว่าเราอยากจะมาให้ความสุขเขาแต่ว่า
เตือ
แต่พี่เล่น โอ้
อันนี้เป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันนะคะ มันเป็นน้ำตาที่บอกไม่ถูกจริงๆว่า
ไม่แต่พี่จันเล่นแบบว่าเล่นออกมาอย่างนี้
อยากให้เห็นจริงๆ แล้วจริงๆ ก็อยากให้ลูกเห็นด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะผ่านเรื่องร้ายๆ บางคนอาจกำลังอยู่ ในภาวะแบบนี้ หรือบางคนกำลังทรมานอยู่กับการลุกขึ้นไม่ได้
ต้องสู้ต้องสู้นะ
เด็กหญิงอายุ 13 ปีลุกขึ้นมาแล้วค่ะเขาลุกขึ้นแล้วเขาก็เดินมาเป็น 10 ปีเนาะ
เขาเป็นกำลังใจที่ดีแล้วเขาเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้ คนทั้งประเทศซึ่งแบบว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบบอกเลยนะว่าอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ถ้าใจเราสู้นะ
ตัด
ในจักรวาลนี้มีคนรอรักเราอยู่นะคะเชื่อป้านะคะ
หัวใจรัวมาก
ผลงานวันนี้แบบว่าทุกคนช่วยกัน
เดี๋ยวพบกันอีกนะจ๊ะ เซอร์ไพรส์ต่อไป
ชีวิตของเธอก็คล้ายเฉกชม้ายคล้ายเช่นในละครที่จบลงอย่างมีความสุข